สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนาน ไม่ได้คุยกันนานเนาะ วันนี้ มีอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง จะไปทำงานแล้วเลยใส่ชุดนี้เลย ออกจากบ้านต้องใส่ไปเลย ถ้าไม่ใส่ไปเลยไปถึงนู่นแล้วลืม ลืมผ้ากันเปื้อน ลืมหมวก ลืมนู่นนี่นั่น ไปหาหมอมา ยาหมดแล้วไม่ไป หมอเอ็ด ก็เลยเปลี่ยน ยาให้ใหม่ แรงกว่าเดิม แล้วก็ห้ามกินนม กินขนมปัง ห้ามกินนั่นนู่นนี่ อะไรไม่รู้ ก็เลยเถียงหมอว่า เอ้า มาห้ามแบบเนี้ยกระทันหันน่ะ ก็อยากกินไง เขาก็เลยบอกว่าวันเนี้ย ให้กิน <laughs> เป็นวันสุดท้าย ต้องแสดงว่าพรุ่งนี้ฉันต้องตายใช่ปะ นี่มีอะไรจะอวด ของชอบ นี่ เห็นไหมหมอบอกไม่ให้กินอีกแล้ว ขนมเปี๊ยะ ไส้ถั่วกับ ฟัก 20 บาท มีกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี10 อัน เอาอันละ 2 บาท นี่กาแฟ ร้อน นี่ ขนมปังกระเทียม เห็นไหมเห็นไหมมันน่ากินน่ะ แต่หมอไม่ให้กินแล้ว แล้วก็ไม่ให้กินนมด้วย นี่10 บาท มีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นน่ะ มีแต่ของอร่อยอร่อยชอบชอบอ่ะ ที่ หมอห้าม หมอบอกว่าให้กินวันนี้เป็น วันสุดท้ายเป็นมื้อสุดท้ายเราแสดงว่าพรุ่งนี้ฉันคงไม่รอดเนาะ ใช่ปะ แกะไม่ออก แกะยากจัง ไปแล้ว จิ๋วก็ชอบ โอเล่ก็ชอบ นี่ไง ดูสิดูสิ เห็นไหมอ่ะ มันน่ากินมากเลยนะทุกคนดูสิดูสิ ใส่ถั่วฟักแล้วก็ฟัก น้องจิ๋ว เอาโอเล่ จิ๋วกับโอเล่ก็ชอบ อร่อย ต้องรีบกิน เราซื้อมา2 อย่าง 30 บาทเดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว จะห่อไปกินด้วยไปกินตรงคืน เลิก2 ทุ่มวันเนี้ย เอาน้องจิ๋ว เอาโอเล่ อร่อยมากขอบอก ดูดิดูดิ เห็นไหม มีข้างในมีถั่วมีฟัก มีความสุขกับการกินของชอบ อยู่ดีๆมาสั่งห้ามไม่ให้ฉันกินมันก็เถียงสิใช่ปะ มันชอบเถียงเห็นไหมเห็นไหม น่ากินมาก จิ๋วชอบเห่า เล่ไม่เห่า เบื่อ เอ้า คิดถึงทุกคนมากเลยรู้ไหม อยากขึ้นไลฟ์ก็ขึ้นไม่ได้ ไม่มีเวลา ขึ้นไลฟ์ที่ทำงานก็ต้องพกขาตั้งกล้องไป นู่นนี่นั่น หายเดี๋ยวก็หาย เห็นไหมกินแล้วหยุดไม่ได้ ต้องกินตลอด วันที่3กลับบ้านแล้วหมอไม่รู้หรอกเนาะ หมอบอกว่าให้กินวันนี้ เป็นวันสุดท้ายเป็นมื้อสุดท้าย ถ้าใครได้มาดูคลิปแล้วฉันไม่ตอบคอมเมนต์นะ แปลว่าฉันไม่อยู่แล้วนะ <laughs> มื้อสุดท้ายก็หมอบอกมื้อสุดท้าย อร่อย โอ้ย มากมากเลยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปทำงานไม่ค่อยได้กินข้าว ชอบแบบ มันไม่มีใครเปลี่ยนไง พอเรากินข้าวแล้วเราก็ต้องกินไปด้วยทำงานไปด้วย มันเบื่อ ก็ห่อกาแฟไปกิน นี่ เราต้องกิน โอ้โหเนี่ยจะกินไม่หมดเลย ที่ซื้อมาเนี่ย 30 บาท เพราะถ้ากินไม่หมดหมอบอกไม่ให้กินอีก นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ขนมปังกระเทียม ทำไมอ่ะ อร่อยสุดๆ ของที่เราชอบนะ อร่อยทุกอย่าง ดีทุกอย่าง แต่อะไรที่เราไม่ชอบนะ ก็ไม่ดีไม่อร่อย ฟันก็ไม่มีจะเคี้ยวอมเอา จิ๋วเห่าอีกแล้ว มันจะเห่าทำไม นี่ ของกูกาย ชื่นใจ กาแฟดำ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่กาแฟกับ น้ำร้อน อร่อยสุดๆ ขอบอก ไปซื้อมากินดิ ไม่เรียกให้กินหรอก เพราะเข้ามากินด้วยไม่ได้ เห็นไหม นี่ยังอยู่ในตัก เห็นปะ สองอย่างเลย มีความสุขมากกับการกิน ดูจิ๋วดิ ไม่จะเห่าทำไม ไร้สาระ จิ๋วเขาไม่กินแบบเนี้ย เขาเห็นว่ากินขนมปังกระเทียมเนี่ย เขาจะไม่ชอบ เขาจะไม่มายุ่ง ผอมมากเลยนะ ดูดิ เอาต้องใส่เสื้อปิดคออะ ใครดูคลิปนี้แล้วฉันไม่ตอบคอมเมนต์นะแสดงว่าฉันไม่อยู่แล้วนะ โอเคไหม กินอะไรล่ะลูก หนูจะกินเหรอ อันนี้ อ่ะ หนูห้ามกินหกนะ เดี๋ยวมดขึ้น เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นอน อ้าว โอเล่ <laughs> แฮปปี้ มีความสุข ขอบคุณนะคะ มาชมคลิปให้ กดไลค์ให้ด้วยนะ ทุกคน please ขอร้อง ชมคลิปสักคนละ 3 นาที ถ้าขี้เกียจก็นาทีหนึ่งก็ได้อะ เนาะ เวทนาตัวเอง แบบ please ขอบคุณ ต้องไปทำงานแล้วล่ะ เวลามีน้อย จำกัด วันนี้ไปหาหมอมา ตั้งแต่ 6 โมงเช้า กลับมาก็บ่ายโมง แล้วเดี๋ยวก็ทำงานยาวเลย ขอบคุณนะคะ ที่มอบมิตรภาพที่ดีให้ อย่าลืมนะตัวเองกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ชมคลิปให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าคอมเมนต์อย่างเดียว ขอบคุณค่ะ